แห่ตีเลขเด็ดยอดมะพร้าวเศียรพญานาค คุณตาเจ้าของสวนบอกว่าฝันเห็นคนมายืนดูต้นมะพร้าว ตะโกนบอกเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ พบต้นมะพร้าวออกยอดคล้ายเศียรพญานาคนะคะ อยู่บนที่ดินของคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีนะคะ ไปกันเลยนะคะ ไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่ทุ่งนาบ้านหนองไผ่หมู่ที่แปด ตำบลนาทรายน้ำรด อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ พบต้นมะพร้าวนะคะ สูงประมาณสองเมตร อายุประมาณสองปีนะคะ ถอดยอดออกมาจำนวนสี่ยอดนะคะ แต่ละยอดนั้นออกมามีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคนะคะ สร้างความแปลกประหลาดให้กับชาวบ้านที่มาพบเห็นนะคะ และรวมไปถึงเจ้าของที่ดินด้วยนะคะ นั่นก็คือนายพรมาจุมพลล่านะคะ หรือตาน้อยนะคะ อายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ เจ้าของสวนนะคะ โดยตาน้อยเล่าว่านะคะ เคยขอโชคถูกรางวัลลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ ขอโชคจาก มะพร้าวน้ำหอมนะคะ โดยงวดแรกนะคะ ถูกลอตเตอรี่สามตัวนะคะ งวดที่สองเลขท้ายสามตัวผิดเพียงตัวเดียวนะคะ ที่ ได้ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมไว้หลายต้นนะคะ คุณตาเขาบอกอย่างนี้นะคะ ที่ต้นอื่นออกลูกหมดนะคะ แต่ว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ ที่คุณตาน้อยปลูกไว้ประมาณสองปีนะคะ ยังไม่ออกผลนะคะ แต่ที่พบความแปลกก็คือสองเดือนที่ผ่านมานะคะ เจอออกยอดมาสี่ยอด แต่ละยอดมีเศียรคล้ายพญานาคเลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะ ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภกันเยอะเลยนะคะ คุณตาบอกอย่างนี้นะคะ ในขณะที่คุณตาน้อยนี่ก็ถูก รางวัลเลขท้ายสามตัวมาแล้วนะคะ โดยคุณตาน้อยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกเลยนะคะ ขนาดหลวงพ่อที่วัดใกล้ที่นาของ คุณตาน้อยนี่นะคะ เมื่อทราบข่าวว่ามีต้นมะพร้าวแปลกนะคะ มียอดคล้ายกับเศียรพญานาคนี่ก็ มาดูนะคะ แล้วก็ทาแป้งต้นมะพร้าวด้วยนะคะ หลวงพ่อยังบอกว่าเห็นเลขสามเจ็ดนะคะ ส่วนคุณตาน้อยนะคะ บอกว่าเห็นตัวเลขที่โคนยอดเศียรมะพร้าวเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่มีใครมาเขียนไว้เลยนะคะ แล้วก็ชี้ให้ดูว่าเห็นเป็นเลขหกหกนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่โชคใครโชคมันดวงใครดวงมันนะคะ แล้วแต่คนมองนะคะ คุณตาน้อยยังเล่าอีกว่าตั้งแต่เจอยอดมะพร้าวเป็นเศียรพญานาคครั้งแรกนะคะ คุณตาน้อยบอกว่าได้ฝันนะคะ มีชาวบ้านจำนวนมากขับรถออกมาจอดเต็มบริเวณที่นาเลยนะคะ ส่วนมากจะมีแต่รถยนต์แล้วมาขอดูความแปลกของต้นมะพร้าวนะคะ ในฝันนะคะ คุณตาน้อยบอกว่าดูได้เลยเรื่องตัวเลขแล้วแต่สายตาของใครของมัน ในฝันนะคะ ที่คุณตาน้อยก็พูดอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนก็มา ขับรถออกจากทุ่งนาของตนไปแล้วก็ได้ตะโกนไล่หลังไปว่า อย่าลืมหนึ่งเก้าห้าเด้อตาน้อยบอกอีกทีนะคะว่าได้ ได้เลขนี้นะคะเขาตะโกนบอกในฝันหนึ่งเก้าห้านะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่เลยนะคะความแปลกที่เกิดขึ้นกับต้นมะพร้าวยอดมะพร้าวนะคะ จะมีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ